อีกหนึ่งมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจที่มีการแย่งชิงกับสหรัฐในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาอย่างดุเดือดก็คือประเทศจีนค่ะ และล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ค่ะ เดินทางออกนอกประเทศฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่รับตำแหน่งก็คือมาร์กอสจูเนียร์ไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ สิ่งที่ไปพบก็จะไปพูดคุยกับเรื่องของก๊าซพลังงานนะคะ แล้วก็ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ นี่ยิ่งตอกย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าประเทศในสมาชิกอาเซียนเนี่ยมีการพึ่งพิงจีนอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นความท้าทายนะคะของทางโจโกวิโดโดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทางวิโดโดเนี่ยที่เป็นประธานอาเซียนคนใหม่เนี่ยก็บอกว่าเขาต้องการจะความเป็นเอกภาพแล้วก็ไม่อยากให้ประเทศภายนอกอาเซียนมาแทรกแซงแต่ดูภาพคุณผู้ชมคะทางมาร์กอสจูเนียร์เนี่ยถึงขั้นเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกและไปที่จีนเลยแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญแล้วก็การพึ่งพิงจีนอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ
นี่ค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ให้การต้อนรับนะคะผู้นำฟิลิปปินส์ก็มีกองทหารเกียรติยศมากมาย มีการพบปะลักษณะทวิภาคีร่วมกันนะคะ คือผู้นำจีนตอนที่มีการต้อนรับก็ได้ยกย่องอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสบิดาของมาร์กอสจูเนียร์นะคะที่ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้ว แล้วก็บอกว่ามิตรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก
ครับ
ขณะที่ผู้นำฟิลิปปินส์ค่ะก็บอกว่าเป็นความรับผิดชอบของเขา แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้สานต่อความสัมพันธ์ในระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้นะคะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าจีนยินดีแก้ไขความขัดแย้งทางทะเลกับฟิลิปปินส์ผ่านการปรึกษาหารือแต่ก็ไม่ได้มีการระบุนะว่าเป็นแถบทะเลจีนใต้โดยตรงแต่เรารู้กันว่าคือพื้นที่ตรงนั้นแหละและจีนก็พร้อมจะรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องการสำรวจน้ำมันและก็ก๊าซแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือนะคะเรื่องของน้ำมันและก็ก๊าซบริเวณน่านน้ำที่ไม่ใช่น่านน้ำพิพาท ทางมาโกสก็ขานรับข้อเสนอค่ะแล้วก็บอกว่าจะสานต่อการเจรจาเรื่องของการสำรวจน้ำมันและก็ก๊าซ ต้องบอกอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมว่าทะเลจีนใต้เนี่ยถือว่าเป็นข้อพิพาทมาอย่างยาวนานนะคะโดยจีนเนี่ยเขาอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มีข้อพิพาทกับหลายประเทศในสมาชิกอาเซียนเพราะว่าทะเลจีนใต้มีพื้นที่ทับซ้อนทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็มาเลเซียด้วยนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าหลังจากที่มาร์กอสจูเนียร์เนี่ยเขาไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็เจรจาเรื่องของน้ำมันแล้วก็ก๊าซเสร็จแล้วนี่นะคะความสัมพันธ์ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรแต่ก็ยืนยันทำให้เราเห็นได้ชัดว่าการพึ่งพิงจีนของชาติสมาชิกอาเซียนเนี่ยถือว่ายังมีสูงด้วยและถ้าหากว่าเราพูดถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้นะตรงนี้ซึ่งมีประเทศในอาเซียนร่วม ในดินแดนทับซ้อนอยู่หลายประเทศอย่างเช่นเวียดนาม ฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญเพราะว่าพื้นที่ในทะเลจีนใต้ค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์นะทั้งก๊าซทั้งน้ำมันแล้วก็ปลาแล้วก็เป็นเส้นทางการค้าที่มีมูลค่าสูงด้วยนะคะ
ครับสำหรับฟิลิปปินส์นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาก็มีประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วอเมริกาเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาฟิลิปปินส์อย่างมากในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาตรงนี้ก็น่าจับตาดูว่าทางผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์นะครับเฟอร์ดินานด์
อืม
มาร์กอส จูเนียร์ที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนนโยบายเรื่องต่างประเทศไปพึ่งพิงจีนมากขึ้นหรือเปล่า
อ่า เป็นความท้าทายมากๆของประธานอาเซียนคนใหม่ด้วยนะคะอย่างโจโกวิโดโดด้วยนะคะในการ balance เรื่องของอำนาจแล้วก็การพึ่งพิงของมหาอำนาจทั้งสองเช่นเดียวกันนะคะ